ครับสวัสดีครับเด้อมื้อนี้มาใส่น้ำตู้เย็นครับมื้อนี้น้ำตู้เย็น ใส่น้ำตู้เย็นแป๊บหนึงครับเนาะ ใส่น้ำตู้เย็นงอนเย็นๆให้เขามาเฮ็ด หาที่เอาเฮาเนาะ ฝากกดติดตามเงินแก่เนาะอยู่ทั้ง TikTok Facebook YouTube ก็ได้ครับเนาะแล้วแต่สิสะดวกใจครับ อันนี้ครับน้ำตู้เย็น น้ำตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็นี่เนาะฟังนี้ก็ได้ น้ำหลายก็เอาไว้ เอาครับเนาะ เนาะนี่ไว้น้ำตู้เย็น ให้ก็ไม่อยากกินไปอันนี้ก็กิน นี่ก็จัดไปจัดเต็มให้ ครอบครัวเนาะ ไม่มากไม่พอได้ เมื่อก็ต้องสู้ สู้ต้องทน เนาะนี่ครับตู้อีกตัวนี้สองตู้ครับ สองตู้สองตู้ อ่า น้ำเย็นเย็น ก็ไปกินน้ำเย็นๆเตรียมมือ นี่ใส่ไว้ นะครับใส่ก็ใส่เอามาใส่ก็แล้วแต่มันมากแบบใด มันไม่เหมือนกันครับเนาะ เอา ใส่เข้าไป ใส่กระสอบ โอ้เสียงหอแห้งเนาะ กาบานว่าอยู่น้ำกัน ครับเนาะ อ่า อืมเนาะ อ่านี่ ของกินของใส่ น้ำตู้เย็น เอออืมนะครับสุดยอดแล้วครับเนาะ ไปเฮาใส่ หมองที่เฮามอเตอร์ไซค์เย็นๆเนาะเอาไป เอาไปครับเนาะ เอาครับมาแล้วนี่ ใส่ตู้นี่ครับเทออกน้ำตู้แห้ง นี่ครับมาจัดเรียง เรียงเอา ใส่น้ำขวดไง ให้เบิดขวดหน่อยขวดไง นะครับเนาะนี่เนาะ เออ ไม่ก็ลงมา นี่ครับตรวจสอบเก็บไว้ครับ นะครับที่ใส่มัน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปครับข้างครับ ก็รับ โอ้โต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  ฝากกดติดตามตั้งใจแล้วเนาะ วันนี้โอ้ยเฮ็ดหน้าที่ร้ายหมองครับเนาะเจ็ดการเจ็ดทาโอ้เสียงห้องแห้งกันเนาะ เดี๋ยวไปยินเจ้าของนะ อ่ะครับเนาะฝากไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็มีสาระให้ เนาะ ขอบคุณมากครับแล้วกำลังใจติดตามทุกๆให้ผมแน่นะครับเนาะผมก็บ่ได้เงินปานใด ได้เงินมากก็ได้ทำบุญทำว่าให้ทุกคนล่ะครับเนาะ TikTok คือกันทำบุญคือกัน ได้เพื่อทุกอย่างครับเนาะขอบคุณครับเนาะไป ไปละปิด กินน้ำกินผักก่อน ไปเจอกันไหม บ๊ายบาย